ณ ลานหน้าอาคารตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ นายศรัณยู มีทองคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวปิดล้อมตรวจค้น ในปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด ภายใต้แผนยุทธการ No Drug No Dealer ผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมภายใน 3 เดือน ในพิธีดังกล่าวมีการถ่ายทอดสดรายงานผลการปฏิบัติงาน จากสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่ต่างๆ ของจังหวัดเพชรบูรณ์ ผ่านสัญญาณไลฟ์วิดีโอแบบเรียลไทม์เพื่อแสดงถึงความพร้อม และรายงานความคืบหน้าของภารกิจ ให้แก่ผู้บริหารและผู้บัญชาการระดับสูงได้รับทราบ พลตำรวจตรีสารนัย คงเมือง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยรองผู้บังคับการ ผู้กำกับการสภ.เมืองเพชรบูรณ์ สภ.บ้านโคก สภ.ท่าพล ตลอดจนหน่วยงานตำรวจทางหลวง ตำรวจท่องเที่ยว ตรวจคนเข้าเมือง และตำรวจสันติบาล เข้าร่วมปฏิบัติการอย่างพร้อมเพรียง ฝ่ายทหารนำโดยพันเอกสาธิต ไวยนนท์ รองผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่ 1 พันเอกภูเบศมาแก้ว หัวหน้ากองยุทธการมณฑลทหารบกที่ 36 พันเอกธงชัยมีอนันต์ รองผอ.รมน.จังหวัดเพชรบูรณ์ รวมถึงฝ่ายปกครอง ปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ตลอดจนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและสื่อมวลชนร่วมเป็นสักขีพยานในการปล่อยแถว รวมกำลังพลจากหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งสิ้น 118 นาย โดยมีพันตำรวจโทสราวุธเกิดแก้วทอง รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สภ.เมืองเพชรบูรณ์ เป็นผู้กล่าวรายงานต่อประธานในพิธี การจัดพิธีครั้งนี้สืบเนื่องจากนโยบายของนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ที่ได้เปิดแผนปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drug No Dealer อย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม ณ ห้องมัฆวานรังสรรค์สโมสรทหารบก ถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพมหานคร โดยสั่งการให้กระทรวงมหาดไทย และสำนักงานตำรวจแห่งชาติขับเคลื่อนนโยบายอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง สำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์การดำเนินการในวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการขับเคลื่อนเชิงรุก เพื่อนำไปสู่เป้าหมายจังหวัดปลอดยาเสพติด โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทางภาครัฐ ภาคประชาชน และภาคสื่อมวลชน เพื่อร่วมกันสร้างสังคมปลอดภัย ปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืน